ไม่น่าเชื่อ ผมจะมาสอนนี่นี่ไม่ดิผมจะมาเล่น นี่ให้ดูนะ แต่ผม ดูระแวงมากเลยไอ้เครื่องเอ็ดมินเนี่ย กูโดนวิทอลพ่อไปแอบอื้อ แต่มันก็โดนไอ้เวน ว่ายุงเยอะจัง ทำงานยุงเยอะ ไม่ได้ได้ละ I'm here. No. ไอ้กึกกึก What the เคยมาแข่งกันเหรอมาแข่งกัน อู้ฮี Oh my god. Oh oh oh. ส่งยังแบบว่าฝ่าฝ่าฝ่าบ้าฝ่าฝ่าฝ่าบ้าบอยอารมณ์บ้า ไม่ ไม่เก่งกูใช่เปล่า ปงจะบุชกบระปงกงกังบิงกังกูลิงกังกูแฮกเกอร์ ฟิโตฮะ วิ่งไปดูวะ หัว ตกใจ โอ้ ฮะ ฮะ มีน้องชื่อได้มีน้องชื่อได้วิ่งไปคนง่าย แข่งกันดิมาแข่งกัน ไม่คันวะคันตุก ไม่รู้หรอ ยุงเยอะจังวะ ไอ้ยุงเลย กูคันจังเลย วันนี้ผมไม่ได้ดูนะผมตายอยู่ เป็นไงบ้างวะ ไม่ได้สิ่ง สองตัวเลยแหละเคยทำลง โอ้ ไม่ได้เว้ย ลมหายใจเข้า ลมหายใจเอเค ฟุ้ง กูกูสู้มึงนี่ กูกระเด็น เจอเปิดโปร โอ้ยไม่มูโอ้ กงกงลิงกังกูลิงกังกู คันแขนจังวะ บังดิงกังกู บังกังกังกา บังดิงกังกู เฮ้ยไปไหนกัน บัมบูบีบัมบูบี บัมบูบีอ่าฮะ โดนอะไรก็โดน อืม ผมแกล้งกู ไปช่วยรายงานมันเลยนะ I am God ที่มันก็ตก เชี่ยเฮ้ย อีกนิดเดียวอ่ะ เย้ ทำไม เท่าไหร่ เอ๊ะอะไรอะ But you move on and what when you may not see what I came in the room get me I see the room once this ไม่ยุงมึงเป็นเฮียอะไรยุงมึงเป็นเฮียอะไรยุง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  ก็เต็ม บรอน คาแม่ แดงอ่ะ เออผมเลิกถ่ายก่อน แต่ผมต้องถึงข้างบนสุดให้ได้นะแต่มันเป็นเกม จีเนียนมากเลย เอ็งมันกีบีดูกีบีดีกีบีดีอกหักกีบีดีกีบีดีอกหัก มึงแข่งกูมา เอามาเริ่มก่อนเลยนะกูอ่อนให้กูอ่อนเฉยเฉย กูแข่งกันเหรอแข่งกัน อดตัวใจยอมยอมให้กูเป็นจม เอ้ยกูโดนผู้หญิงแต่งไม่ไหวกูจะเซงกูคือ กูไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่กู speedrun ใช่เปล่ากู speedrun กลับ speedrun มา speedrun กลับอ๋อ ไอเกมเราเล่น เล่นสิมาแล้ว โอ้ยหัดอ่านมากี่กี่กี่นาทีแล้วเนี่ย แปดนาที โอ้ ร้อนจัง ว่าทำไมติดอะไรวะ ยุงชีมากัดฝ่ามือเลย ชี้ยุงเต็มเลย อ๋อเคย ลมหายใจยุงกัดมึงเป็นที่อะไรยุงหมดตัวยุงแล้วยอมยกยุงให้เธอเป็นยุงเดียววัน กัดตูดกูอะไรวะยุง เดินไปก็ได้วะ จี เจ เอส มันไปถึงด่านนู้นแล้วอ่ะ เฮ้ยมันได้เหรอ ไม่รอดอ่ะ เชี่ยเชี่ย อืมอืม กูรอดเหรอ ไป น่าสงสารอ่ะ
ชาวรถรัว รีโวออกซิ่ง
โอ้ย
สมมติเราไม่มีแม่น้องได้
หยุด
เองนะ
พวกหยุดโอเค อ่ะฮะ เออ
เพื่อแม่ออกไปข้างนอกไปธุระไง
ว่าแต่ว่าชื่อบทเหรอ หมด ปุ่นเฮ้ยมึงใครเนี่ย ฮะ อ่าอ่านไปหนึ่งสี่นาทีละ toxic เลยนะครับผม ผมจาก toxic อะไรวะ เร็วเลย ฮะ ฮะ ไอ้เจ้า แมงมุม ตัวแค่ แมงมุม ตัวใจ จำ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  ข้างบน อยู่ หมดตัว ใจ ยกให้เธอเป็นจอม มัน ดูนี่มันเก่งกันเอง ที่กูจำแกแน่
ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีรถสูงสุดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันแปดร้อยบาทส่วนผู้ที่สมาชิกไม่รับส่วนลดสองร้อยห้าสิบบาทร้านนี้มีสินค้าซุปเปอร์แบรนด์แบรนด์ชั้นนำร่วมรายการมากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่หยุดสัตว์กูหยุด
ทั้งแอร์ตู้เย็น
bye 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 มาดิ
ทีวีพัดลมลำโพงบลูทูธเครื่องซักผ้าและอีกหลายรายการนอกจากนี้ยังมีที่นอนเฟอร์นิเจอร์โต๊ะทานข้าวโซฟากระเบื้องปูพื้น
ซิกโมซุ เยี่ยม อย่ากู เยี่ยมกู
กา สุขภัณฑ์โคมไฟเครื่องมือช่างและอีกมากมายเอา ที่ครอบที่ช็อปที่โฮมโปร นี่สินค้าทันสมัยคุณภาพดีราคาโดนใจที่สำคัญ
อืม เนี่ย
ลดแรงหมาทุกคนเออแค่มาตั้ง เมษายน ห้าวันเท่านั้น เราเลยไม่ได้เลยนะ ต้องมีที่จังหวัดคือปัตตานียะลานราธิวาส ภายใต้เงื่อนไขของสินค้าภายในงานจะมีผู้รับออกแบบบ้านและอายคำปรึกษาเกี่ยวกับบ้านในไล่ไล่ด้าน
ไปเล่นละ เป็นคำตามสนองแม่กู
มา สอบถามกันได้ภายในงานนะ ไม่นอกจากโฮมโปรมีสินค้าออกแบบทันสมัยแล้วก็ยังรับออกแบบบิวอินภายในห้องนอนห้องครัวและห้องต่างๆภายในบ้านมีทั้งสถานที่ให้บริการและยังรับประกันงานกันนอกจากนี้มีรับแก้ปัญหาเรื่องน้ำภายในบ้านพร้อมทุกอย่างจริงๆที่โฮมโปร
กูขอให้แม่งตก
มากันได้ทุกคนงานวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้
กูขอให้แม่ง แกล้งกู
สาขาส่วนที่หาดใหญ่จะมีสองสาขาคือโฮมโปรหาดใหญ่กาญจนวานิชแยกของว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วนะทุกคนไม่อยาก แกล้งคนอื่นเยอะเกิน